ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จะตะโกนทำไม วันนี้นะคะไซจะมาพูดถึงเรื่องครีมในท้องตลาดเนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบมีครีมหลายตัวเยอะแยะมากมาย ซึ่งไซก็ได้ลองใช้มาหลายตัวแหละ แล้วคือประเด็นเนี่ยอยู่ตรงที่ไซเนี่ยได้ไปเจอครีมตัวหนึ่งซึ่งครีมตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากครีมทั่วไปตรงที่เป็นครีมที่พัฒนามาจากแพทย์ปริญญาด้านผิวหนังโดยตรงนะ มันก็จะทำให้เรารู้สาเหตุของปัญหา แล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดมากกว่า
ไวท์บูสเตอร์ ของ Perfecta
ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาช่วย boost หน้าของเรานะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูขาวใสได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ใครที่แบบมีฝ้ากระรูขุมขนกว้างอะไรแบบนี้ก็จะช่วยลดปัญหาพวกนี้ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระที่กำลังจะเกิดใหม่อีกด้วย เป็นเนื้อครีมสีขาวๆแบบนี้นะ สารสกัดในขวดนี้นะคะ ก็จะมีพวกกลูต้าไทโอน Tourmaline ที่แบบช่วยเรื่องผิวหน้าของเรากระจ่างใส แล้วก็มีอนุพันธ์ของวิตามินอ e, แล้วก็วิตามินซีที่บำรุงผิวหน้าของเรา แล้วก็มีสารสกัดอนุพันธ์จากโปรตีนที่ช่วยในเรื่องเม็ดสีด้วย สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาแบบว่าไม่รู้ว่าปัญหาของฉันเป็นปัญหายังไงแล้วควรจะแก้ยังไง หรือว่าลองใช้ครีมแล้วรู้สึกว่ามันแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุด ก็ไปลองหาซื้อตัวนี้มาใช้กันดู เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาพัฒนามาจากแพทย์ผิวหนังโดยตรง เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ถึงปัญหาสาเหตุ แล้วก็วิธีแก้ที่ตรงจุดนั่นเองสำหรับวันนี้ไซก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย